สาวฝรั่งคนนี้เธอมีชื่อว่าเบคก้า เป็นชาวอเมริกันที่ชื่นชอบในการเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ เธอไปมาแล้วหลายประเทศในยุโรป และในวันนี้เธออยากจะเดินทางมาเที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เธอได้ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับที่นี่ และพบว่าที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมที่สวยงาม ผู้คนน่ารัก เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว อาหารก็อร่อย มันจึงทำให้เธอสนใจและอยากจะมาเมืองไทยมากๆ สุดท้ายแล้วเธอก็ตัดสินใจเดินทางมาที่นี่ เธอได้เจอกับเรื่องราวต่างๆ มากมาย ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน มันเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่สำหรับตัวเธอ ซึ่งสาวอเมริกันคนนี้ เธอจะเจอกับอะไรบ้าง และเธอจะพูดถึงประเทศไทยว่ายังไง ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมาตอนนี้เบคก้าเธอก็อยู่ที่ภูเก็ต สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวต่างชาติ เธอบอกว่าตื่นเต้นมากๆที่ได้มาที่นี่ ความรู้สึกของเธอเหมือนกับว่ามันเป็นรัฐหนึ่งในอเมริกา มันบ้ามากๆ เธอรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่บ้าน ด้วยเหตุผลนี้ทำให้เธอหลงรักเมืองไทยตั้งแต่ครั้งแรกที่เดินทางมาที่นี่ ในก่อนหน้านี้ที่เธอจะเดินทางมาเมืองไทย เธอได้ศึกษาหาข้อมูลและพบว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีค่าครองชีพต่ำกว่าอเมริกา ทำให้สินค้าที่นี่มีราคาที่ถูกมาก อย่างเช่นโรงแรมที่เธอได้จองเอาไว้ เธอบอกว่าโรงแรมนี้มีราคาที่ค่อนข้างถูก แค่ สี่สิบ ดอลลาร์ต่อวัน ที่ประเทศไทยมีกิจกรรมให้เธอได้ทำหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการกิน การออกไปเที่ยวข้างนอก และว่ายน้ำ หรือการออกไปนอนบนชายหาดเพื่ออาบแดด ที่นี่ก็ยังมีบริการนวดให้กับนักท่องเที่ยวด้วย ในราคาแค่ สิบ ดอลลาร์ มันสุดยอดจริงๆ ชีวิตของเธอที่เมืองไทยมันดีมากๆ จากนั้นเธอก็ได้เดินออกมาเล่นที่ชายหาด เธอบอกว่าที่นี่บรรยากาศดีมาก วิวก็สวย มันลงตัวไปหมด ประเทศไทยนั้นสุดยอดจริงๆ มันทำให้เธออยากจะอยู่ที่นี่ต่อ ซึ่งเธอได้ซื้อตั๋วและเดินทางมาที่นี่ เพื่อพักผ่อนแค่ไม่นานเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ตัวเธอจะติดใจ และอยากจะอยู่ที่นี่นานๆ ที่ชายหาดแห่งนี้มีนักท่องเที่ยวมากมายมาเล่นน้ำ มันบ้ามากๆ จากนั้นเธอก็ได้ลงไปเล่นน้ำทะเล เมื่อเล่นน้ำเสร็จแล้ว เธอก็ได้นั่งรถมาอีกชายหาดหนึ่ง ซึ่งก็คือหาดสุรินทร์ เธอบอกว่าหาดที่นี่มันน่าจะสวยที่สุดแล้ว เพราะเธอหาข้อมูลและพบว่านักท่องเที่ยวหลายๆคนแนะนำให้มาที่นี่ เมื่อมาถึงเธอก็บอกว่าชายหาดแห่งนี้มันให้ความรู้สึกสบายๆ น้ำทะเลก็ใส นอกจากนี้ยังมีร้านค้าแผงขายของริมทางมากมายอีกด้วย พวกเขาขายของกินให้กับนักท่องเที่ยว ซึ่งเธอก็ได้เดินมาดูและพบว่าแม่ค้ากำลังขายไก่ย่างและลูกชิ้นปิ้ง เธอบอกว่ามันสะดวกสบายมากๆ เมื่อเรามาเที่ยวที่นี่เล่นน้ำทะเลจนเหนื่อยและหิว ก็สามารถซื้อของกินที่นี่ได้เลย แถมราคาก็ไม่แพงมาก จากนั้นเธอก็ได้เดินเล่นชมวิวหาดทรายต่อไปเรื่อยๆ ในระหว่างนี้เธอบอกว่า ชายหาดที่นี่มีบีชคลับมากมาย ให้ความรู้สึกและบรรยากาศที่แตกต่างกันเล็กน้อย ซึ่งในตอนนี้เธอก็มานั่งเล่นที่ริมชายหาด แล้วบอกว่าในก่อนหน้านี้ เธอได้ซื้อตุ๊กตารูปช้างมา สาม ตัว ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ตุ๊กตานี่น่ารักมากๆ มันเป็นที่ระลึกสำหรับนักท่องเที่ยว เธอเห็นครั้งแรก เธอก็รู้สึกตกใจ ไม่คิดว่าคนไทยจะแกะสลักออกมาได้สวยงามขนาดนี้ จากนั้นเธอก็ได้เดินทางกลับที่พัก และในตอนกลางคืน เธอก็ได้เดินทางมาที่เมืองเก่าภูเก็ต เธอบอกว่าที่นี่มีตลาดที่ขายของกินมากมาย เธอรู้มาจากอินเทอร์เน็ต นักท่องเที่ยวหลายๆคนเนี่ยแนะนำและก็บอกว่าที่ตลาดแห่งนี้มีของกินอร่อย จึงทำให้เธออยากจะมาที่นี่ และในตอนนี้เธอก็มาถึงแล้ว เธอไม่รู้ว่าที่นี่มีอะไรขายบ้าง แต่ครั้งแรกที่มาเห็น เธอรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เดินตลาดแห่งนี้ ที่นี่มีอาหารมากมายจริงๆ เธอบอกว่าที่พักของเธออยู่ใกล้ๆกับตลาดแห่งนี้เลย มันเลยทำให้เธอเนี่ยเดินทางมาที่นี่สะดวกมากๆ เมื่อเธอหิวเธอก็สามารถเดินมาซื้ออาหารที่นี่ได้เลย และเธอก็ได้บอกอีกว่าความรู้สึกของเธอเมื่ออยู่ที่นี่ มันเหมือนกับว่าเธอกำลังอยู่ที่บ้าน ไม่เหมือนกับว่าเธอมาท่องเที่ยวเลย มันบ้าจริงๆ ไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงรู้สึกแบบนี้ จากนั้นเธอก็ได้สั่งมื้อค่ำมากิน พร้อมกับบรรยากาศยามค่ำคืนที่มีแสงไฟและเสียงดนตรี เธอบอกว่าบรรยากาศตอนนี้มันดีมากๆ เธอไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน มีผู้คนมากมายรายล้อม และนั่งกินอาหารอยู่ที่นี่ ซึ่งเธอก็ได้กินอาหารจนเสร็จ และกลับที่พัก เธอบอกว่าในตอนนี้เธอต้องทำงานให้เสร็จก่อน จากนั้นก็จะนอนพัก และในวันพรุ่งนี้เธอจะออกไปสำรวจภูเก็ตอีกครั้ง ที่นี่ยังมีอีกหลายสิ่งที่เธอยังไม่ได้ค้นหา มันน่าตื่นเต้นจริงๆ จากนั้นในวันต่อมาเธอก็ได้ออกมาเดินเล่นในเมืองเก่าภูเก็ต ซึ่งเมืองนี้มันให้บรรยากาศเหมือนกับอยู่ที่ยุโรป น่าเหลือเชื่อมากๆ แต่ที่นี่คือประเทศไทย อาคารพวกนี้มีสีสันที่สดใส เมื่อมาที่นี่คุณจะเพลิดเพลินไปกับการเดินช้อปปิ้ง มันเป็นถนนคนเดินที่มีนักท่องเที่ยวมากมาย ภายในอาคารพวกนี้ก็จะเป็นร้านขายสินค้าต่างๆ ทั้งเสื้อผ้าและของกิน และเธอก็ได้เดินดูตลาดต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งเธอบอกว่าตลาดแห่งนี้มันมีร้านค้าที่เยอะมาก ผู้คนมากมายต่างพากันมาถ่ายรูปที่ถนนคนเดินแห่งนี้ มันเป็นสถานที่ยอดนิยมของนักท่องเที่ยว แถมที่นี่ยังมีการแสดงดนตรีสดอีกด้วย จากนั้นเธอก็บอกว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนเธอจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง เพราะเธอเนี่ยรู้มาว่าในตอนกลางคืนตลาดแห่งนี้มันจะคลึกครื้นมากๆ เพราะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะมาที่นี่ในตอนกลางคืน และเธอก็กลับมาที่พักเพื่อมาเปลี่ยนชุด จากนั้นในเวลากลางคืนเธอก็ได้กลับมาที่ตลาดแห่งนี้อีกครั้ง และเธอก็พบว่าที่นี่มันมีคนมากมายตลอดเลยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนกลางคืน เธอจึงได้เดินหาของกินที่ตลาดแห่งนี้ และได้มาเจอกับร้านขายข้าวผัด เธอบอกว่าเธอเนี่ยชอบอย่างหนึ่งของที่นี่ นั่นก็คือการทำอาหารแบบสดๆร้อนๆ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถยืนดูแบบนี้ได้เลย มันสุดยอดมากๆ เราสามารถมั่นใจได้เลยว่า อาหารที่นี่อร่อยสะอาดและสดใหม่ เพราะพวกเขาทำให้เราเห็นกันแบบนี้เลย และเธอก็ได้เดินมาเห็นร้านขายน้ำพริกปลาทู ซึ่งมันก็มีไข่เจียวอยู่ด้วย เธอบอกว่ามันน่ากินมากๆ ไข่เจียวที่เมืองไทยพวกเขาใส่ผักสีเขียวๆเข้าไป เธอไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่คิดว่าน่าจะอร่อย แต่ในตอนนี้ยังไม่อยากกินไข่เจียว เธอจึงได้เดินดูของกินต่อไปเรื่อยๆ และได้มาเจอกับร้านขายอาหารแปลกๆ มันเป็นแมลงทอดและแมลงป่อง เธอบอกว่าเธอเนี่ยเคยเห็นคนอเมริกันที่เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยหลายคนกินสิ่งนี้ มันเป็นอาหารที่เธอไม่เคยกินมาก่อน แต่เธอก็ไม่ชอบและไม่เคยคิดที่จะลองกิน เช่นเดียวกันกับในวันนี้ เธอบอกว่าจะไม่กินสิ่งนี้เด็ดขาด ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้เดินดูของกินในตลาดอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่เธอจะบอกว่าในตอนนี้เธอเดินชมตลาดและหาของกินมานานมากพอแล้ว แต่เธอยังไม่ได้กินอะไรเลย เธอจะเดินไปหาร้านอาหารที่เมืองเก่า เพราะเธอได้ยินมาว่าที่นั่นมีร้านอาหารชื่อดังที่ชาวต่างชาติหลายคนแนะนำ เขาบอกว่ามันอร่อยมากๆ แล้วเธอก็อยากจะลองกิน เธอจึงได้เดินมาที่นี่ เมื่อมาถึงที่ร้านแห่งนี้ เธอก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยตกแต่งร้านได้สวยงามมาก จากนั้นเธอก็ได้สั่งอาหาร แล้วบอกว่าเธอเป็นคนที่ไม่ได้คลั่งไคล้ในเรื่องของอาหารมากเท่าไหร่ เว้นแต่ว่ามันจะอร่อยจริงๆ เธอเดินดูอาหารที่ตลาดมาแล้ว หน้าตาของมันเนี่ยก็น่ากินมากหลายอย่าง แต่ด้วยความที่เธออยากจะมาร้านนี้ จึงทำให้เธอไม่ได้ซื้ออาหารพวกนั้นเลย มันก็น่าเสียดาย เพราะเธอเนี่ยเห็นผัดไทยที่ตลาดนั้นด้วย มันเป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองไทย แต่เธอก็ไม่ได้ซื้อเพราะต้องมาที่นี่ แต่อาหารที่นี่ก็คงอร่อยไม่แพ้กัน เธอคิดแบบนั้น แล้วเธอก็ได้กินอาหารจนเสร็จ เธอบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยมาก แถมยังมีราคาไม่แพงด้วย รวมค่าอาหาร ค่าน้ำ และก็ค่าบริการต่างๆ แค่ สิบ ดอลลาร์เท่านั้น มันถือว่าถูกมากๆสำหรับอาหารมื้อเย็น จากนั้นเธอก็ได้เดินออกจากร้านและมาเจอกับร้านคาเฟ่ในเมืองภูเก็ต เธอบอกว่าร้านนี้พวกเขาตกแต่งร้านได้สวยงาม มันดึงดูดทำให้เธออยากจะเข้าไปมากๆ เธอจึงได้แวะคาเฟ่อันงดงามแห่งนี้ เพื่อกินเค้กและน้ำปั่น พวกเขาทำเค้กออกมาได้หน้าตาน่ากินมาก แถมในน้ำปั่นก็ยังมีดอกไม้สีชมพูด้วย มันสวยมากๆ เมื่อกินเค้กและน้ำปั่นเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินทางกลับที่พัก เธอบอกว่าในวันนี้ เธอเดินทางเที่ยวชมเมืองภูเก็ตทั้งวัน เธอเหนื่อยมาก แต่มันก็สนุก มีอีกหลายอย่างที่เธอไม่เคยเจอ แต่เธอก็ได้มาเจอที่นี่ มันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ และประสบการณ์ที่ดีที่เธอได้รับ มันสุดยอดจริงๆ ประเทศไทยทำให้เธอได้เจอสิ่งใหม่ๆ และได้ทำในสิ่งที่เธอไม่เคยทำมาก่อน ชีวิตของเธอในประเทศไทยมันดีมากๆ จนทำให้เธออยากจะย้ายมาอยู่ที่นี่ ในระหว่างนั้นเธอก็บอกว่า เธอจะยังอยู่ที่เมืองไทยไปอีกหนึ่งเดือน เพราะเธอรักเมืองไทย บรรยากาศที่นี่สวยงามมากๆ ในตอนแรกเธอจะเดินทางมาเที่ยวพักร้อนแค่หนึ่งสัปดาห์ แต่ว่าในตอนนี้เธอจะอยู่ต่อ เพราะเธอติดใจเมืองไทยมากๆ จากนั้นในท้ายคลิป เธอก็บอกว่าที่ประเทศไทย ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่รอให้เธอได้ไปพบเจอ โดยเธอจะใช้เวลาที่นี่ให้คุ้มค่า เธอจะไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ทั่วเมืองไทย มันต้องสุดยอดมากแน่ๆ เธอคิดแบบนั้น และเธอก็ตื่นเต้นที่จะได้ไปสำรวจในสถานที่อื่นๆของประเทศไทย โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของเบคก้า สาวชาวอเมริกันที่ได้เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย และได้หลงรักในเมืองไทย ที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติคนไหน ที่เดินทางมาเที่ยวในเมืองไทย และพูดถึงประเทศไทยอีกนั้น ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ